อืม
อ่า
อ่ะ
ยุติธรรมผม แล้วผมบอกผมเป็นฮีโร่ตอนไหนผมยังงงเลยคุณอยู่ๆคุณมาให้นิยามผมเป็นฮีโร่เฉยเลยผมก็งงเลยเนี่ย
ไม่ก็พฤติกรรมเราไงพฤติกรรมเราคือพฤติกรรมฮีโร่ไม่ถูกเหรอ เวลามีคนเขาโดนกระทืบโดนลุมกระทืบอยู่ดีเรากลายเป็นคนเดียวที่เข้าไปช่วยเขาก็เรียกเราว่าฮีโร่กันทั้งนั้นน่ะเป็นพระเอกเป็นฮีโร่
ผมขี้เกียจแล้วเอาตรงอ่ะคุณผมพูดกับคนเหมือนคนแบบไม่รู้เรื่องอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยคุณน่ะไม่รู้เรื่องถ้าคุณรู้เรื่องจริงคุณไม่โดนผมต้อนจนต้องขอโทษทั้งสองรอบหรอก
เอ้าผมขอโทษผมก็ขอโทษไปงั้นๆนะครับ แล้วมันได้อะไรอ่ะคำขอโทษมันได้อะไร
อ้าว อ่ะ ถ้างั้นกลับไปใหม่กลับไปใหม่อ่ะผมไปบิดเบือนตัวเลขตรงไหน ถ้าบอกขอโทษงั้นๆน่ะอ่ะผมไปบิดเบือนตัวเลขตรงไหนถ้าคุณตอบไม่ได้แสดงว่าคุณพูดมั่วดิ
แล้วไงก็ผมพวกผมถูกอ่ะ
เอ้ย
ผมจะสนใจอะไรครับผมุถามได้ผมสนใจอะไร
คุณถูกแล้วค ณถูกแล้วคุณจะขอโทษทำไมอันนี้แกล้งบ้าแล้วเนี่ยถึงได้บอกแล้วตั้งแต่แรกว่าเวลาโดนต้อนให้จนมุมแล้ว
ที่ผม
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อย่าแกล้งบ้า
พี่ปดฮีโร่ต้องเจอชินโน่เด็กปั้นมาดีเบตเรื่องฮีโร่ยังไงก็แพ้เด็กเริ่มจากแข่งออกเสียงก่อนเลย
ใช่ชิโน่พูดจาชัดฉัดฉานครับผม ผมไปบิดเบือนยังไงพูดมั่วใช่ไหม
ก็ผมถูกอ่ะผมถูกตลอดอ่ะ
เอ้ย
ยังไงอ่ะ
เอ้ยอันนี้ stream จอยเพื่อนดูด้วยเปล่า
ทำไมครับ
ไม่ต้องมีเรา
มีอะไรเปล่า
ผมอัดไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปลงในช่องซึ่งคอนเทนต์เอาเด็กจากกลางนัวขึ้นมาปั่นบนเวทีเนี่ยได้รับความนิยมมาก
อ่ะ
นะเดี๋ยวเปิดให้ดูมีหลักฐานอยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นะครับผมเพจข่าวปดทีวีนะครับเราตอนนี้นะครับเรามีเด็กกลางนัวขึ้นมาหลายคนนะครับอันนี้นะครับโอ้ยเป็น
ฮัลโหลกลางด้วยเฉย
ไม่
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ผมไม่เอาตัวอย่างพี่ปีแอร์แน่นอน ผมนอนชักว่าวกับคุณเมเม่ทุกวัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม รักเมเม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม รักจริงหวังต่อ
น่าจะ ค่ำคืนนี้นะเนี่ยเปียกไม่หนุกแล้วอ่ะ
อ้าวก็ไม่มีอะไรจะถามผมอ่ะ
ถามงั้นก็ผมก็ถามเปียกอยู่เนี่ยว่าแล้ววันนั้นอ่ะที่เปียกเปียกเข้ามาเปียกทำไมเปียกถึงคิดว่ามันทำอย่างนั้นมันคือการเก่าอะครับอันเนี้ยเราถามจริงๆซึ่งจริงๆนะถ้าเปียกอยากจะ
อ้าว
ไอเนี่ยชื่อเปียกมันเข้ามาเหมือนเราเลยอ่ะเข้ามาอยู่ดีมันตะโกนด่าอ่ะ เข้ามาหาอะไรสนุกทำนะครับเปียกขึ้น
แล้วคุณไม่ถูกอ่ะ
เดี๋ยว
ผมก็ต้องตะโกน
มาคุยกับคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด่าป่ะ
อื่นดีๆก็ได้ไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะฟัง
อิโตชิเฟยที่รักเราคบกันนะคบกับเรานะ
จำเป็นที่จะต้องขึ้น
เราจะรักษาเธอให้เหมือนที่เบลลี่ดูแลกราฟและเหมือนที่ซอยจุรักอัยการมีมี่ขอมีอะไรกันทุกวัน เราคบกันนะคบเสร็จมามีอะไรกันนะ ซุสดูพี่ไว้
ครับผมขอบคุณคุณบีอาร์เดี๋ยวอีกนิดนึงไอ้คำที่เรียกว่าเด็กกลางนัวคือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแต่คุณมาอย่างเงี้ยคุณจะถูกเรียกว่าเด็กกลางนัวโดยอัตโนมัติเข้าใจไหมถึงว่าไม่ได้มาจากกลางนัวกันก็จะถูกเรียกอย่างนี้เดี๋ยวฟัง
ขึ้นมาแล้วพูดจาแบบพูดจาอย่างนั้นน่ะอยู่ดีขึ้นมาด่ากราดทุกคนน่ะ
ผมตลกว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมมาตลกกว่า
ผมตลกพวกคุณอ่ะคุณเรียกผมกลางนัวทั้งผมไม่ได้ค่อยเข้า
ทั้งที่ นะครับเปียก
ไม่อยากตัวครับ
กลางนัวขนาดนั้นอ่ะ ที่เรียกเด็กกลางนัวเลยเหรอ
ไม่แต่คุณ ใช่คุณทำพฤติกรรมเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะๆเลยขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นมาอยู่ดีมาตะโกนด่าแว่แว่แว่เงี้ยแล้วพอไปไปมามาก็ขอโทษขอโทษขอโทษครับแล้วพอ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
คนดีแตก
ครับพอกะจะขึ้นมาปั่นไงแต่จริงๆขึ้นมาโชว์โง่โชว์เพื่อน แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยได้ไปอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับไปอยู่ในเพจเนี่ย ไปอยู่ในเพจเข้ามากลายเป็นตัวตลกเรียกยอดเงินให้ผมเนี่ยเนี่ยกลายเป็นตัวตลกเรียกยอดเงินให้ผมเนี่ย
วานเครื่องติดครับ
ไอ้นี่ก็โดนปั่นไอ้เนี่ยโดนปั่นจนร้องไห้หนีออกจากดิสไปเลยแล้วมันก็ถามเหมือนกันว่าเข้ามาเงี้ยก็ไม่ได้เสียอะไรเข้ามาป่วนไม่ได้เข้ามาป่วนเหมือนไอ้เนี่ย อ้าวแล้วเมื่อกี้เป็นคนพูดเองว่าไม่เชื่อผมก็เลยจะ
งั้นเปิดก็ได้ครับ
เดี๋ยว วัตถุดิบของค่ำคืนนี้นะครับผม เด็กผู้เป็นคอนเทนต์นะครับ โอเค ไอสัตว์มาไอเหี้ยไอต้นตีนมาไอสัตว์ไอพวกกลางนัวมึงอยู่ไหนไอสัตว์มึงมาเรียกโดยกูหน่อย
เย็ดแม่ไอ้สัตว์มาเย็ดแม่ ไอเด็กเหี้ยมาไอ้สัตว์ คุยพ่อไอเด็กเหี้ยไอ้สัตว์มาดิแม่เย็ดไอ้เหี้ยกูรออยู่ในแม่ยายคุยพ่อตายไอ้สัตว์เย็ดแม่
มาเลยไอสัตว์ เอาเลยครับ
มาดิสัตว์กูกลางนัวเว้ยมึงมาดิสองแก่ไอ้สัตว์ลุงกูกลางนัวเว้ยแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยขึ้นมานะไอ้พวกงองอไม่ต้องนะไอ้พวกงองอไม่ต้องนะครับเรียกโดไม่ได้ มาใช่ไหมพี่ปลดเอาแบบไอ้ตัวเมื่อวันนั้นน่ะที่แม่งขึ้นมาเปิดไมค์ด่าแล้วหนีอ่ะไปไหนตอนเนี้ย
เปียก
ครับ
เนี่ยเปียกไม่ได้ขึ้นมาทำให้เสียเวลานี่ชนะเปียกคิดไปเองอะดิ อืม อืม
บอก
ครับ ครับวัตถุดิบ
เป็นไรครับ
มาต่อตกลงไปบิดเบือนยังไง
ไม่ตอบ
ฮัลโหล อ้าวไม่ตอบได้ไงอ่ะก็เรากล่าวหาผมอ่ะ
ว่าไม่ ก็ผมไม่ได้ชื่อวัตถุดิบอ่ะ
ก็เราเป็นวัตถุดิบผมยังไม่รู้ชื่อเราเลยเราชื่ออะไรผมก็ไม่รู้แต่คุณน่ะอยู่ในสถานะของวัตถุดิบ
แต่คุณเห็น เอาคุณเดี๋ยวผมบอกชื่อนะชื่อรีเฟกอ่ะชื่อรีเฟกอ่ะ
เอ้ยไม่เอาชื่อไม่เอาชื่อปัญญาอ่อนงี้ดิ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ไอพวกที่อยู่กลางนัวก็เหมือนสัตว์เซลล์เดียว วันๆไม่ทำอะไร จ้องแต่จะหาผสมพันธุ์กับเพศตรงข้าม
อืม เนี่ยวัตถุดิบ
คุณเหมารวมหมดอ่ะไอ้นี่ว่าคุณเหมารวมหมดอ่ะใครเข้าดินมาคุณจะคิดว่าเป็นกลางนัว
ไม่ เรามาจากไหน ใครเข้าดิสมาแล้วใครเข้ามาแล้วทำพฤติกรรมแบบนี้เขาจะเรียกว่าเด็กกลางนัว
คุณเข้ามาดู <laughs> โอเคโอเคโอเค
วัตถุดิบครับตกลงไปบิดเบือนยังไง
ก็บิดเบือนครับ
อ้าว บิดเบือนตรงไหนล่ะอะไรที่บิดเบือนตัวเลขไหนบิดเบือนผมไปบิดเบือนตัวเลขยังไง
แล้วยังไงแล้วมันยังไงครับ แล้วมันยังไง
อ้าวอย่าวนดิ
แล้ว
เดี๋ยว
เรา
มันยังไงครับ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
เด็กกลางนัวเป็นอาหวังของอิโต้มิซากิแต่เขาไม่เอาเพราะปากหมาเหมือนฟาร์มสุนัขแถวปูซาน
ผม ก็พูดเหมือนคนตอนนี้ไงแล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันยังไงอ่ะ โหแล้วมันยังไง
มันจะเหมือนผมยังไงผมมาถามสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่ยัง
โหแล้วมันยังไงครับ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ไงแต่คุณบอกผมบิดเบือน
แล้วมันยังไงแล้วมันยังไง
เรารักเมเม่นะ รักแบบไม่รีบร้อน ไม่วุ่นวาย แค่ขอได้อยู่ใกล้ๆและเฝ้าดูเมเม่มีความสุข
เนี่ยแค่ผมขึ้นมาเวทีนะคุณก็เข้าทางผมอยู่แล้วไง
ก็พอแล้วจริงๆดูไว้นะครับเคียปีแอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
คุณรู้ป่ะ
รักจริงหวังแต่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยม รักเมเม่
เข้าทางยังไงอ่ะเข้าทางยังไงอ่ะอยากรู้ว่า
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ทำไมพี่บอยดูเงียบๆไปนะครับ ไม่เห็นเหมือนตอนมาแรกๆเลยที่พูดแซกโดบ่อยๆ
อืม เร็ว เข้าทางยังไงอ่ะ
เข้าทางผมแล้วไง
เข้าทางยังไงล่ะ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ไหนๆก็เปิดคลิปเมื่อกี้แล้ว ขอสัตว์อสูรเรียกเพื่อต่อสู้กับเด็กกลางนัวหน่อยครับ พี่ นวค
ครับ คุณนักวิเคราะห์ครับผมขอสัตว์อสูร เวอร์ชันเด็กกลางนัวหน่อยครับ
Damn, bro. Damn, bro. What you doing, bro? You better ass, bro.
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
พี่ปดผมนั่งดูไอลาวนี้มาจะ 30 นาทีแล้วเสียเวลามากเลยครับ อีกสักพักมันคงตะโกนออกดิสไปไอลาวไออีสานไอ บ้านนอกมุงเรียนโรงเรียนวัด หรือโรงเรียนขยายโอกาสในหมู่บ้านทำไมมุงโง่ได้ถึงขนาดนี้
รอแป๊บหนึ่งครับผมอันนี้เดี๋ยวใกล้ใกล้จะแตกแล้วครับผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยวแตกแล้ว
Damn, bro. Damn, you coming right, bro. You coming right, and you got a new condition, bro. You got a ข่าวปด is a fake, bro. You gotta put something, bro. You put something on the ถุงยางอนามัย bro. You ทะลุถุงยางอนามัยมา bro. เข้าใจเปล่า
โหลพูดอะไรครับ
อืม
พูดเหมือน
อ๋อสัตว์อสูรครับไม่พูดเหมือนสัตว์อสูรเคยดูสัตว์อสูรไหมที่ไปโวยวายที่บีควิกอ่ะ
อันนี้เรียกร้องความสนใจหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ ผู้ชมโดเนทขึ้นมาขอให้ทำครับผม100
ไม่เหรอ
บาทครับ
เรียกร้องความสนใจเลย โอเคโทษ
มันจะเรียกร้องความสนใจได้ไงอ่ะถ้าเรียกร้องความสนใจต้องขึ้นมาแล้วตะโกนด่าดีอันนั้นน่ะเรียกว่าเรียกร้องความสนใจ
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
คุณทำ
อ่ะฟัง
คุณทำผิดเองไง
จิตวิทยาสายไหนครับ
สายทำให้ตัวเองอายอะครับผมขึ้นมาเป็นตัวตลกครับ อ่ะเข้าทางยังไงเข้าทางยังไงอยากรู้อันนี้อยากรู้จริงๆผมไปเข้าทางยังไงอะ
เข้าทางทุกตรงอ่ะเข้าทางทุกตรงเข้าทางตรง
ทุกตรงยังไงอะ เราจะมีหน้ากล้าไปตัดคลิปแล้วเอาไปอวดเพื่อนเปล่าว่าเราขึ้นมาโดนปั่นบนเวทีขึ้นมาเป็นวัตถุดิบเรียกยอดโดเนทอะ ถ้าเข้าทางอะ
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่ถามเข้าทางยังไงล่ะ อันนี้คุณอะเข้าทางผมเพราะว่าผมอะได้ยอด donate จากคนที่ donate มาด่าคุณได้เงินโอ้ยได้ไปร่วม 2,000 3,000 น่ะแล้วก็ได้ตัดคลิปเอาไปลงในช่องข่าวปดให้คนเข้ามาด่าว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งโง่เข้ามาโชว์โง่อีกแล้ว อ่ะ แล้วคุณเข้าทางอะไรอ่ะเข้าทางอะไรเข้ามาโชว์โง่อย่างงี้เหรอ เฮ้ยอย่างเงียบดิ
อ่ะฟัง
มันตัวเงินตัวทองของพรีปด
ผมเงียบให้คุณพูดก่อนไง ไม่ผมเงียบให้คุณพูดก่อนคุณก็พูดเลยดิ
ชัดๆสนับสนุนค่าน้ำด่าคนโง่จับ
อืม
คุณพูดเลยดิ
เท่
นะอ่ะเข้าทางยังไงพูดจบแล้วเข้าทางยังไง
อ๋อก็เข้าทางครับ
เข้าทางยังไงอธิบายด้วยดิผมยังอธิบายได้เลยว่าคุณอ่ะเข้าทางผมตรงไหนแต่ผมอ่ะไปเข้าทางคุณยังไงผมถามอ่ะคุณกล้าเอาคุณ
อ่ะฟัง
พี่ปดช่วยถาม MBTI นี่หน่อยครับ จะได้ระวังไว้
MBTI อะไรอ่ะครับรู้ไหม มีคนถามมาไม่รู้โอเคไม่เป็นไรเข้าทางยังไงผมยังบอกได้เลยว่าคุณอ่ะเข้าทางผม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ว้ายแตกแล้วนี่ตอบอะไรไม่ได้แล้วว่า เฮ้ยขึ้นมาปั่นไม่ใช่เหรอขึ้นมาปั่นแล้วไม่มาแกล้งบ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือจะร้องไห้แล้วนี่ไปต่อไม่ได้แล้วว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้อ่ะผมงงผมงงงง งงครับงงงงกับชีวิตตัวเองเลย
เฮ้ยงี้ถ้าเพื่อนดูอยู่เพื่อนไม่อายเพื่อนแย่เลยเหรอ
ผมไม่อายครับ
กะจะขึ้นมาปั่นโชว์เพื่อนอ่ะ
ไม่อายไม่อาย
ไม่ทำไมอ่ะเพราะว่าโง่เหมือนกันหมดเหรอ
ผมไม่ได้ไม่ขึ้นมาโชว์นะผมขึ้นไม่โชว์ผมไม่ได้ฟรีไมค์นะผมยังไม่ได้ฟรีไมค์ขึ้นมาอะไรด่าคนเลย
ไม่ถ้าที่นี้มาฟรีไมค์โดนเตะลงแต่แรกอยู่แล้ว
ผมขึ้น อ่า
อ่ะเข้าทางยังไงอ่ะ
เข้าทางก็ตรงครับ
ทุกตรงยังไงล่ะ
ตรงครับ
ยังไงอ่ะทุกตรงผมอายเหรอ
ทุกตรงครับ
คุณขึ้นมานี่คุณขึ้นมาทำให้ผมอายเหรอไม่ใช่ผมจะถามคุณว่าคุณขึ้นมาทำให้ผมอายหรือเปล่า
เอ้าใครเคยอาย ตรงครับ ทุกตรงครับ ทุกตรงครับ
อายยังไงอ่ะผมว่าผมไม่ได้อายนะ
ทุกตรงครับ ทุกตรงครับ
เฮ้ยอันนี้ error แล้วนี่
คุณก็อยากได้พวกยอดคนดูเฉยๆใช่ไหมล่ะผมเข้าใจคุณอยู่
ไม่อันนี้ไม่ได้เตรียมนะอยู่ดีๆคุณขอขึ้นมาเองนะ
อ๋อผมก็เห็นคุณอยากได้พวกคนดูเยอะๆไงผมก็เลย ต่อให้มันยาวขึ้นไง
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
มุงนี่ถามวัวตอบตอบ ไม่ได้ทำตัวแกล้ง แกล้งบ้าใส่ ILAO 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 ILAO
อ๋อคือยอมเสียสละตัวเองขึ้นมาเป็นไอ้โง่เป็นวัตถุดิบให้โดนปั่นงี้เหรอโหยฮีโร่แท้ๆเลยนี่
เย่เย่เย่
เฮ้ย
เย่เย่เย่
เฮ้ย อันนี้คือเรายอมขึ้นมาเป็นตัวตลกให้ผมเลยเหรอ
นอกจากมุงจะหลอนแล้วมุงยังจะหลอกตัวเองอีกนะ ผีก็ยังน่ากลัวน้อยกว่ามุงอีกเขาคิดว่าเขาเก่งเท่มาเฟียดิสคอร์ดไม่แคร์โลกไม่สนคน แต่โง่มาให้คนด่าไม่ได้อะไรกลับไปเลย
อืม
ผมพอใจแล้วน่ะผมได้พูดกับคนผมจะพอใจแล้วผมจะไปแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งไปดิอยู่กันก่อนดิขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ
ผมเห็นคุณอยากได้คนดูเยอะไง
ไม่เราขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิไว้แพ้แตกแล้วหนีนี่
คุณล้างไม่คุณล้างผม
ใช่
คุณอยากได้ยอดดูใช่ไหมใช่ไหม
ไม่อยากได้ยอด donate ใช่อยากได้ยอด donate อยู่ด้วยกันก่อนดิโชว์ความโง่ก่อนเอาให้คุ้มดิไหนๆเรามาอุทิศตัวแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่เอาดิวายงี้แตกแล้วหนีดิเข้ามาปั่นแตกแล้วหนีดิวาย เฮ้ย
นี่คุณอยากได้ยอดคนดูนะอันนี้เขาก็รู้หมดเนี่ย
เขารู้ว่ารู้อะไรเอ้าจัดงาน
จัดอยากได้ยอดคนดูไงคุณล้างผมเนี่ยคุณล้างผมไหมล่ะ
ใช่ล้าง
ล้าง
อ่ะก็อยู่ดิถ้าหนีออกก็หนีดิก็โดนปั่นจนร้องไห้แล้วหนีอ่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วคืออะไร
เสียงพี่บอยดูเบะเบะแล้วนะครับ เหมือนจะแตกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเนตจากถนนสายมิตรภาพ
วายโดนปั่นจนร้องแล้วหนีนี่ เอ้ยเข้ามากับเขา
เดี๋ยวฟัง
ไม่ร้อง
ออกไปไหนคุณลาวกลับมาก่อน
เนี่ยคือร้องเนี่ยผมจะออกเนี่ย
เนี่ยคือพฤติกรรมร้องแล้วเนี่ยคือพฤติกรรมจะร้องเนี่ย
ฟัง
เติมแบตไหมครับเหมือนแบตใกล้หมด
เขารู้กันหมดว่าอะไรก็ทำรายการใครจะไม่หวังคนดูไม่หวังยอดโดเนทอ่ะไม่งั้นจะมาจัดให้เมื่อยทำไมอ่ะ
ฟัง
คนแบบนี้มีจริงหรอครับ
เขาว่าเขาแค่แบบหาตัวล่อแค่นี้หาตัวล่อหาตัวโง่เงี้ย
ก็ใช่ไงก็หาตัวล่อหาตัวโง่นี่ไงก็อยู่ดีๆวิ่งขึ้นมา
ล่อเหยื่อไง
ล่อเหยื่ออะไรไม่มีใครล่อเหยื่อเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคุณเลยอยู่ดีๆคุณกดขึ้นมาเป็นตัวล่อตัวโง่ให้โดนด่าเองอ่ะเอ้า เอ้ย ก็ขึ้นมาทำหน้าที่ได้ถูกต้อง
ไม่รู้ฟังไม่รับฟังไม่รับฟัง
ไม่รับฟังเพราะไม่ไหวแล้วจะร้องไห้แล้วจะหนีแล้ว
โหล ผมงงเลยเนี่ยโหลผมจะร้องไห้ตอนไหน
งงอะไร งงอะไรไม่งงไม่บอกจะหนีหรอก จะร้องแล้วในใจร้องแล้วหน้าเปลี่ยนสีปากสั่นเสียงสั่นแล้ว
คุณเห็นได้ไง
มันสั่นเนี่ย พี่มันสั่นแล้วอ่ะตอนนี้
เออเสียงสั่นแล้ว
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
สั่นยังไง
ผมจะฟังรายการเพลินเพลินสักวันไม่ได้เลยนะ พี่เบส
จ่อได้จ่อดิล้างดิล้างดิ
ตลอดเลยนะ
โหจ่อแล้วล้างดิ
ถ้าออกไปก็ร้องไห้หนี
อ่ะฟัง
ทำเป็นทรงออกมาปกป้องผู้หญิง
ออกไปไม่ได้แปลว่าร้องไห้
เพราะหวังเยสแต่โง่กระจอก
ผมไม่ได้ร้องไห้หนีผมจะออกแล้ว
ผู้หญิงที่ไหนเขาจะให้เยสครับ
ร้องไห้หนีดิไม่ร้องไห้ถ้าขึ้นมาปั่นได้แล้วจะหนีทำไมอ่ะถูกไหมอ่ะถ้าขึ้นมาปั่นได้แล้วเราจะหนีทำไมเราโดนปั่นจนเราจะร้องไห้แล้วเราเลยจะหนีอายเพื่อนด้วย
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
สำคัญตัวไม่มีใครอยากดูมุงนะ เขาดูรายการแต่แรกอยู่แล้ว มุงก็แค่ทำให้พิธีกรรวยขึ้น แต่มุงยังจนเท่าเดิมแล้ว มุงก็ขึ้นมาเองทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของมุง
อยู่ดีๆเอาตัวเป็นตัวล่อตัวโง่ขึ้นมาให้โดนปั่นจนจะร้องแล้วบอกว่าหนีบอกให้ล้างล้างล้าง ว้า แง่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะฟัง
ไม่อาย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 ไม่ร้องชนะแล้วโว้ย
เสียงอะไรครับหรอ
อ๋อจะร้องไห้ครับโดนปั่นแล้วจะร้องไห้ครับผม
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ร้องเป็นตุ๊ดเลยตุ๊ดพ่อไม่รักตักพ่อไม่รู้
เออจะร้องไห้ครับโดนปั่นโดนปั่น
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ผมควรเอาเวลาไปดูภาพอิโต้มิซากิตัวจริงในเน็ตดีกว่า
ร้องตอนไหนหรอครับร้องตอนไหนเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับโดนปั่นจะร้องไห้ครับอายเพื่อนด้วยครับขึ้นมาโชว์โง่โชว์เพื่อนเลยครับ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
จะร้องแล้วครับทรงนี้โดเนทลั่นรัวๆเลย
ไม่อันเนี้ย
ครับ
พอขึ้นมาโชว์เพื่อนนะพวกมันลุมแกล้งปั่นกูจะกูร้องไห้เพื่อนช่วยกูด้วย
ไปเอาเพื่อนมาช่วยก็ได้นะผมว่าไปเอาเพื่อนมาช่วยก็ได้
ช่วยกูด้วยเฮ้ยคุณเคครับคุณเคอย่าพึ่งครับคุณเพ
โทษครับ
เคอย่าพึ่งเพื่อนช่วยกูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะฟัง
พอเริ่มใกล้ร้องแล้วเหมือนลิ้นจะกลับมาปกติแล้วนะครับลิ้นไม่เปรี้ยเหมือนตอนมาแรก
เออทำไมลิ้นไม่เปี้ยเหมือนตอนแรกเลยอะครับ
อะไรครับตอนแรกผมพูดหมดแล้วไงก็ตอนแรกผมพูดไปหมดแล้วไงครับ
ไม่ทำไมตอนแรกเสียงยังดูไม่เปี้ยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะฟัง
หนุ่มหายใจแรงขึ้นหรือเปล่าครับ
ตอนแรกเราดูเสียงไม่เปี้ยเลย ตอนแรกเราดูเสียงไม่เปี้ยเลยเดี๋ยวเราดูลิ้นเปี้ยๆตอนแรกอะแต่เมื่อกี้เสียง
ผมเปี้ย
เอาก็
คุณรู้ได้ไง
ก็คนก็บอกอะก็เหมือนกันที่คุณบอกว่าเสียงผมแก่เสียงผมอ้วนไง
ก็จริง
ก็เนี่ยก็เหมือนกันน่ะก็ใช่ไงก็เสียงคุณก็เสียงคุณลิ้นเปี้ยไงก็นี่ไงแล้วคุณจะถามผมทำไมว่ารู้ได้ไงว่าผมลิ้นเปี้ย
มีหลักฐานไหมมีหลักฐานไหม
หลักฐานอะไรก็ฟังแล้วก็รู้ว่าลิ้นเปี้ยไงก็เหมือนกับที่คุณบอกว่าผมเสียงอ้วนเสียงแก่ไงอะไรงงอะไรครับเนี่ย
<laughs> ผมไม่ตลกว่ะ
ผมก็ตลก เอ้ยผมก็ตลกผมตลกจริงๆ อะไรผมเอ้ยอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปดิอย่าร้องไห้หนีไปดิ
ล้าง
ไม่ได้ล้างถ้าไปก็ร้องไห้
หนีออก
ไม่แล้วจะหนีออกทำไมอ่ะแล้วจะหนีออกทำไมอ่ะ
ก็ล้างดิ
ก็ไปดิก็ไปดิถ้าไปก็ไปดิใครล้ออ่ะเอ้ยใครงออ่ะ
เมื่อกี้
ถ้าไปก็ร้องไห้อ่ะ
เดี๋ยว
หรือจริงๆแล้วมันคือทัวร์ลุงลีที่ฝงตัวเข้ามาด่าพี่ปดหวังมาแห่อายแต่เสือกโง่
ร้องไห้หนีแล้วไม่ไหวแล้วมันปั่นกู
จะออกนะโหลจะออกนะจะออกนะ
ถ้าไม่ถ้าปั่นได้แล้วทำไมจะหนีไปอ่ะปกติคนถ้าคนมาปั่นแล้วด่าได้แล้วก็ไม่หนีหรอกก็ไปที่ใครไปว่าอะไรอ่ะโดนปั่นจนร้องไห้จนหนีอ่ะ
ผมไม่ได้ร้องไห้ผมไม่ได้ร้องไห้นะ ตัวในตีมเนี่ยคุณดูเนี่ยคุณเล่าเรื่องพูดผิดอ่ะพูดผิดพูดมั่ว
พูดผิดอะไรใครพูดมั่วๆเมื่อกี้เอ้าเมื่อกี้
ผมไม่ได้ร้องไห้ไงก็ผมไม่ได้ร้องไห้ครับร้องไห้
ผมพูดมั่วๆไง เราก็โดนผมซักจนเราต้องขอโทษผมสองรอบไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวฟัง
โอ้โอ้นะคนเก่งไม่ร้องนะครับ โอ้โอ้พูดได้ดีแล้วครับพยายามเข้านะครับ
รอครับผมมีรอครับ
รอครับออกครับว่าไงครับ
เดี๋ยว
จ่อนะจ่อนะหรอจ่อนะจ่อนะ
แกล้งบ้าไม่ได้ร้องไห้เลยฮือ
จ่อนะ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 
ครับออกเลยครับผมไม่ไหวแล้วครับผมโดนแกล้งครับผมโดนปั่นจนผมร้องไห้ครับออกไปเลยครับผมไม่ไหวแล้วครับผมทนความกดดันไม่ไหวแล้วครับมันปั่นจนผมอายเพื่อนไปหมดเลยครับอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวฟัง
ในคลิปไฮไลท์ขอตัดเน้นๆช่วงที่มันจะร้องไห้นะครับ
โอ้โหได้ครับ
สัก100 รอบให้ยอดพุ่ง
ตลกว่ะตลกว่ะ
ได้ครับเฮ้ยใช่ตลกตลกจริงๆ
เดี๋ยว
ตลกไง
สุดน้องพี่พลาดนิดเดียวเองกระทืบเลยถ้าออกก็ตุ๊ดร้องใกล้น้ำตาจระเข้
ตุ๊ดร้องตุ๊ดร้องเฉย
ใกล้น้ำตาจระเข้ถ้าออกก็ตุ๊ดร้องใกล้น้ำตาจระเข้
จริงว่าผมร้องตอนไหนเสียงผมยังปกติเลยคนมั่ว
ใกล้น้ำตาจระเข้
ไม่ได้มั่วก็ร้อง
ผมยังตลกผมยังคุยกับคุณยังได้เลยเนี่ย
ไม่แกล้งตลก
ผมรู้ทาง
แกล้งตลก
เดี๋ยวฟัง
พี่ปดจ้างมาเท่าไหร่ครับคุ้มจังแต่มุกน้อยไปหน่อย
แกล้งตลกทำเป็นแกล้งขำแต่จริงๆไม่ขำหรอกเหมือนไอ้เปียกอะไอ้เปียกที่โดนปั่นจนร้องไห้หนีออกจากดิสไปตอนคราวที่แล้วที่เปิดให้ดูเมื่อกี้มันก็มาอย่างนี้เหมือนกันทำเป็นขำ <laughs> แต่จริงๆแม่งไม่ไหวแล้วปากส่งปากสั่นเนี่ยถึงขนาดจะหนีออกเนี่ย
โหลแล้วผม
ไปดิ ก็ไปดิก็ไปดิก็ไปดิโดนปั่นจนร้องขนาดนี้แล้วอ่ะไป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 ดิเนี่ยให้ทางลงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับโดนปั่นจนร้องไห้ครับไปแล้วครับ
รอครับแต่ก่อนไปผมมีอะไรจะบอกนะ
ทำไมจะบูทไม่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ไม่ให้บูทว้า เออ อ่ะ